แต่บรรยากาศบ่ต้องห่วง งามค่ะงามแน่จ้ะ นี่เบิ่ง บรรยากาศอยู่ที่ปลายตะวันนะคะ เป็นยังไงจ้ะ เนี่ย จ้ะ สิอวยละ พอดี สงสัยหลานสิฮอดยามเมือแล้ว สร้างมันเดี๋ยวมันสิ นี่มุมนี้แฮงสวย มีแต่มุมสวยๆ โอ้ย ปลาจ้ะ มีปลา มีปลาอีหยังหรือเปล่า ปลาตัวดำๆ เดี๋ยวจะให้ดูปลานะคะ ปลาหยังบ่แล้ว ตัวสีดำเลยจ้ะ เพิ่นเอาปลาคาร์ฟมาปล่อยละบาดนี้ ปลาคาร์ฟมีปัญหา เพิ่นก็เลยเปลี่ยนเป็นปลาตัวนี้อ่ะ อวยแล้วบาด อวย อวยก็คือกลับ ปลาหยังบ่ ผู้มีทัดจัดได้งามคักอีหลีเอาหล่อเลยจ้ะ สถานที่มัน มากกว่า ชอบ ตัวนะ ฮอดยาม พอดีหลานจ้ะ มาหาหลาน แต่สิฮอดยามอวยยามเมือล่ะ โอ้ย สิพาเบิ่งปลาจ้ะ งามงามสถานที่ เบิ่ง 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 เบิ่งปลา เบิ่งปลา เบิ่ง ข้อยสิให้หมู่เจ้าเบิ่งปลา แต่ว่ามันมองบ่เห็นจ้ะ มันเป็นปลาสีตัวดำๆ เดี๋ยวดู อันนี้เห็นอยู่ ปลาเข็งบ่ <laughs> เรื่องเป็นปลาหยัง คือปลาอีดูด นี่ล่ะ ในน้ำมีปลา นี่เพิ่นเอิ้น ในน้ำมีปลา ข้างบนมีผู้มี บรรยากาศไม่ต้องพูดถึงเลย เย็นร่มรื่นสำบาย อยู่ที่ปลายตะวันสมเด็จจ้ะ มีโอกาสก็ได้มา ให้เบิ่ง ถ่ายให้เบิ่งจังซี่ล่ะจ้ะ เวลาสะออนป่า บรรยากาศก็ดีดีจ้ะ เบิ่ง เห็นบ่ เห็นปลาบ่ บรรยากาศไม่ต้องไปพูดถึงเลยจ้ะ มันดีหลาย เบิ่ง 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 บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบาย เพิ่นให้ย่างไปบ่ล่ะมุม เพิ่นเฮ็ดงานสงสัยเพิ่นสิบ่ให้เดินไป ปลา เพิ่นให้ย่างไปบ่ล่ะมุม เพิ่นเฮ็ดงานสงสัยเพิ่นสิบ่ให้เดินไป ปลาอีหยังบ่ล่ะเนี่ย ปลาอะไรก็ไม่รู้ คล้ายๆปลาอีเดือดเลยจ้ะ แต่แม่นไม่ใช่ ปลาอีหยัง ไม่รู้ปลาอะไร เป็นไงจ้ะมองเห็นบ่ แต่ก่อนเพิ่นเอาปลาคาร์ฟมาเลี้ยงบัดนี้ปลาคาร์ฟเพิ่นก็เลย ฝนตกมาเพิ่นว่าปลาคาร์ฟช็อกว่าซั่น ก็เลยได้อันนี้ล่ะคือมาเลี้ยงใหม่สังเกตเพิ่น สุดยอดมากๆดูทิวทัศน์จ้ะ เราจะพา มาชมวิวทิวทัศน์ด้านนอก บรรยากาศไม่ต้องบรรยาย เป็นยังไงคอยอยู่กับมวลดอกไม้ได้เหมือน อัน มันเย็นจ้ะมันเย็นอยู่ตรงจุดนี้เย็นสบายลมรื่น มันก็จัดได้จัดดีค่ะจัดงามค่ะงามแน่ นี่แหละคือเขาเอิ่นว่าธรรมชาติ คนนี่กระเจงเด้จ้ะจัดภูมิทัศน์นู่นนั่นนี่ขึ้น เดี๋ยวเขาสิให้เจ้าเบิ่งด้านหลัง เย็น บรรยากาศ เพิ่นว่าช่วงปีใหม่จ้ะช่วงปีใหม่ ช่วงปีใหม่ถึงจะ โอเคกว่านี้อีก ถึงจะสวย สวยกว่านี้อีกช่วงปีใหม่ เป็นยังไง โอ้ย เป็นยังไงจะบรรยากาศวิวทิวทัศน์ อากาศเริ่มร่มมาแล้วเด้อจ้ะ เย็น เย็นสบาย เพิ่นกำลังสิปรับปรุงจ้ะ นี่แหละจ้ะ เฮามีโอกาสเฮาก็ออกมาเที่ยวข้างนอก ข้างนอก อยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ โอ้ย แม่นหยังบาดผู้บาด กระโปรงกระเป๋าค่ะ สิกลับแล้วล่ะจ้ะ พอดีสิฮอดเวลาไปรับหลานแล้ว กลับแล้ว ภูมิทัศน์ เอ้ย งามคักงามแน่ กำลังสิปรับปรุง คุณน่ะลม ลมพัดพลิ้วแผ้ว มีดอกไม้ กับต้นกล้วยไม้ เดี๋ยวจะให้ดูจุดนี้นะคะ ว่ามันจะงามแค่ไหน เนี่ย บ่ต้องไปเบิ่งหม่องอื่นหรอก วนเบิ่งตั้งแต่อยู่นี่ล่ะ พุ้นน่ะ ร่มรื่นบรรยากาศธรรมชาติ อยู่ที่สมเด็จล่ะจ้ะ เพิ่นจัดภูมิทัศน์ได้สวยงามจ้ะ เพิ่นให้ชม ตอนนี้ก็ฟรี แต่โอกาสข้างหน้าก็ไม่รู้นะคะ ว่าจะฟรีหรือเปล่า ต้นนี้เสร็จเรียบร้อยจ้ะ ผู้คนก็มาจ้ะ มาหลาย แวะเข้ามาชม มุมนี้ก็จะเป็นมุมโซนนั่งเล่น งามค่ะ ทำนั่นล่ะ พากลับพาอวย พาไป ร้านก็สิเลิกแล้วล่ะ ฮอดเวลาสิกลับบ้านแล้ว เอาจักลืมอีหยังบ่พุ เอาจ้ะ โอเคจ้า เจอกันคลิปหน้านะจ้า คันชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ให้กับคุณปาลีเนี่ยเด้อจ้ะ ขอย่างก่อน โอ้ ตรงจุดนี้ทำไมเย็นจัง โอเคจ้า สวัสดีค่ะ